ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว
จะเป็นในส่วนของอาหารสี่ภาคนะคะมีภาคกลางนะคะภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้แล้วรวมกันอยู่ที่นี่ของเราร้อยกว่าร้านค้านะคะยังไง
อำเภอวังน้อยเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชาวอำเภอวังน้อยแต่เดิมประกอบอาชีพเกษตรกรรม เพาะปลูกข้าว สวนผลไม้และเลี้ยงสัตว์ ปัจจุบันมีการขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรม จึงมีการเพิ่มขึ้นของประชากรผู้ใช้แรงงาน มีความต้องการอาหารจานด่วนที่สามารถรับประทานได้ง่าย สะดวก และประหยัดเวลาเตรียม ประกอบกับจำนวนผู้ที่ประกอบกิจการขายอาหารรายย่อยที่ขาย อาหารเป็นอาชีพเสริมจากงานประจำมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น อำเภอวังน้อยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและโอกาสของการสนับสนุนให้เป็น Soft Power ของพื้นที่ได้ จึงได้จัดทำโครงการเทศกาลอาหารสตรีทฟู้ด at วังน้อย เพื่อเสริมสร้างกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยว สนับสนุนผู้ประกอบกิจการรายย่อยในพื้นที่ สร้างงานสร้างรายได้
การนำเสนอของดีในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จัก กระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้าและประชาสัมพันธ์อำเภอวังน้อยให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
และนี่คือการเปิดงานเทศกาลอาหารสตรีทฟู้ด at วังน้อยขอหมื่น พลังของพี่น้องชาววังน้อยทุกคน จะเปิดตัวขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ ขอบคุณให้กับท่านสุรศักดิ์พันธ์เจริญ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติอีกสักครั้งครับให้กับรัฐมนตรีว่าการกรมการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ท่านสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุล และขอเสียงปรบมือให้กับแม่งานคนสำคัญท่านนายอำเภออธิพงษ์มณีแก้ว